เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเพีย กับ อังหาไม้เลี้ยวเพีย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละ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 กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันเด้อกลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องจ่าเอี้ยงเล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 ี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด็ดเด็ดเด็ด เฮ้ยมานะครับโอ้โห เกมนี้นะผีโอ้โหนะครับเกมเก่าเกมเก่ในตำนานอีกหนึ่งเกมเลยนะครับ สมัยก่อนนี่เป็นลูกรักเลยแต่หลังเล่นยากมากนะครับพูดตามตรงเลย นะครับโอ้โหเขี้ยวหลังแตกยากมากแต่วันนี้ก็ลองดูหน่อยนะครับ Lucky Time ก็แจ้งเกมนี้มานะครับแล้วก็ผนวกกับไม่เล่นนานแล้วก็เป็นเกมสายปั่นด้วยหลังๆเบื่อเกมซื้อแล้วนะครับลองดูทุน 2,000 กับเศษ 16 บาท นะครับทุนแบบนี้จะเล่นยังไง bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้เลย และก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ Joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละ4เกมแจ้งช่วงนี้เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะครับครูยังมาปั่นแอดมินคนอื่นแจ้งเลยนะครับเพื่อนๆแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับมีได้มีเสียอยู่แล้วขึ้นอยู่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญนี่ยกตัวอย่างนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องกลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมา ทุน 2016 เดี๋ยว auto ก่อนไป 50 เลยเริ่มต้น bet 10เมื่อก่อนนี่เป็นลูกรักเลยนะ Wild Bandito หลังๆนี่โอ้โหแตกยาก รอบนี้ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหมอู้คิวสวย ไหลมา work อยู่ เมื่อก่อนจะเล่นยังไงก็แตกหนักด้วย แต่ในกลุ่มก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เยอะแล้วเกมนี้ส่วนใหญ่เขาไปเล่นไอ้นานคำนันกันอุ้ยสวย ปรับ bet เลย ลองดู นะครับไม่หยาบไม่ใช่สไตล์จ่าเอียงนะเจ๊ <laughs> ค็อกเทล bet 10มาดีนะจำไว้เลย bet ไหนมาดี โอเค โอ้2 J ปั๊ปปี้ Q A G Y1 bet 40 free game ยังไม่เฉียดเลยเว้ยยังไม่ลุ้นเลย โอ้โห เอาแล้วเริ่มเงียบแล้ว โอ้โหวายไม่จ่ายวะ โอ้น้าผียังงามไส้เอ้ยแอลกาซี่มาแล้ว ถือว่ายังเบาอยู่นะ ลองธรรมดาดู ก็สลับกันไปนะครับเพื่อนๆ เทอร์โบมั่งธรรมดามั่ง auto มั่งกดมือมั่งวนเวียนกันไป หาจุดที่ว่า มันจ่ายดีๆอ่ะ แต่ละวันไม่เหมือนแต่ละรอบไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเล่นรูปแบบเดียวตายตัวโอ้โหแต่ตอนนี้เหลือ 1,600 โอ้โหแม่งหายไป500 40 Y K 272ยังไงเพื่อน300ต่อดิโอ้โห ดอกนี้600ถือว่ายังเบาอยู่นะเบส40อะ Y1 เจปาเป้ โอ้ย free game ไปไหนวะป่านนี้กี่นาทีเนี่ย4 นาทีเอ้ย โอ้เมื่อกี้โบเบ50เน่าจัด105 115 10 Y เอาแล้วก็ซี ลองดู30ดิ แม่ง40 50ไล่ไม่แล้วเหลือตอนนี้เหลือ 1,300 โอ้ฟรีเกมไม่เฉียดเลยเว้ยเป็นไปได้ หรือจะเกลือไอ้สัตว์ลัคกี้ไทม์ด้วย เอ้ย แต่เกมนี้แม่งเหมือนโดน nerf นะหลังๆอ่ะ คือมันแตกบ่อยเกินนะพูดง่ายๆแตกแล้วแตกอีกแม่งหลังโดน nerf เวนเลยเหลือ 1,100 โอ้โหชิบหายแล้ว Y2 bet 50 285โอ้โหแม่งเบาจังวะ จ่ายยังกับ bet 10โอ้เหลือ 1,200 แล้ว Y2 ค็อกเทลโอ้โห เบามากอ่ะ โอ้น้าผี เกินไป เหลือ 1,300 bet ขนาดนี้เหลือ 1,000 กว่าอย่าคิดว่าเยอะนะแม่งดูดไวมากอะ free game ไม่เฉียดเลยเป็นไปได้ โอ้โห ตรงนี้แชร์ bet 50 Y2 245มันเบาเกินอะ free game ไม่มาเลยเว้ย ไม่เฉียดเลยอะลุ้นยังไม่ลุ้นเลยสักดอก 900 800เอาดิ เอาดิ ไอสัตว์ มาดิ 700มึงกับกู ใครจะอยู่ ใครจะไป 600 Y 2 290 Y 3 2,300โอ้โห เหลือจะเชื่อ 2,600โอ้โห แข่งชิบหายนะผี โอ้ตอนนี้ 3,200เอาไงดีวะ พอดีกว่า นะครับเพื่อนๆอย่างน้อยก็บวก 1,200 อะ โอ้โห PG ไม่เฉียดเลยนะครับ นี่อย่างที่บอกหลังนะผีแม่งยางแข็งอะ โอ้โหถ้าไม่ได้ดอกเมื่อกี้เรียบร้อยเหมือนกันนะ ดูทางน่าจะยุบ <laughs> น่าจะยุบกูเนี่ยยุบนะครับเพื่อนๆ โอ้ยังดีที่แตกนอกพันกว่า โอ้ก็ปัจจุบันนะผีนะครับ กลายเป็นเกมเล่นยากไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนจริงๆ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วดูรอบนอกนี่เบ็ด50จ่ายมา200 300แม่งจ่ายยังไงเบ็ด10อะโอ้เผลอๆเบ็ด10จ่ายแพงกว่านี้อีก แต่ก็ยังดีนะครับได้ดีกว่าเสียอย่างน้อยก็บวกมาพันกว่านะครับ มีตังไปสเปะสปะเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็นะครับเรื่องกลุ่ม Lucky Time นอกจากแจ้งเกมแตกแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเขาจะมา บอกเทคนิคนะครับ วิธีการเล่นนะครับใครแตกเกมไหนมาเขาจะแคปนะครับ แล้วก็เราจะเล่นตามไป นะครับเขาครั้งเดียวอยู่กันยาวๆถาวรตลอดชีพไปเลย มีดีกว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนเกมมีเป็นร้อยเป็นพัน มี Lucky Time ยังไงก็ มีชัยกว่าครึ่งอ่ะพูดง่ายๆนี่กูแอดเป็นแอดมินนะครับในกลุ่มแจ้งเกมด้วยยังมาเล่นตามที่แอดมินคนอื่นเขาแจ้งด้วย ได้นะครับคุ้มนะครับยังไงก็คุ้มแน่นอนเข้าครั้งเดียวอยู่กันยาวๆถาวรตลอดชีพไปเลย ก่อนจากไปฝากพวกมึงกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ